สวัสดีครับผมนี่ปอซ่าสตูดิโอนะครับวันนี้เราจะมาขายน้ำเปล่ากัน
กระป๋อง
อย่าพรีเซนเตอร์โชว์น้ำหน่อย
อ้าว
ครับผม สิบบาท
เออ
ครับผม
สิบบาท
สิบบาทฮะ
ไม่เอาโดน
ไม่เอาด้วย อะไรเนี่ย อ่ะสดชื่นจริงๆ ไม่เน้นขายทำกำไรอะเน้นขายกันเอง บ้าจริง สนใจไหม
แล้วกิดอ่ะ เบื้องหลังครับ แล้วกิดอ่ะ
เย้เบื้องหลัง กิดกิดไปโรงอาหาร
ไอ้เหี้ยไปเดินเดินขายตามโรงอาหารแล้ว
ไม่รู้ดิ
เยี่ยป้ามองหน้าเข้มๆ
เออป้ามองนะยิ้มๆแบบเอ้ยทำไมวันนี้ไม่มีใครซื้อน้ำเปล่าเลยวะ
มองไงบ้างเอาละ
ใส่น้ำปลาใส่เบอร์ดี้ใส่
ใช่ การเป็นพ่อค้าน้ำเปล่านี่มันเหนื่อยจริงๆ ไป <laughs> ห่อไปเหี้ย
คนที่ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่หรอก
คนถือกล้องไม่ค่อยเหนื่อยหรอกเออ เป็นฝ่าเป็นฝ่าเดินเลย น้ำเปล่าครับผม ครับ ขอบคุณมากครับผม
ครับ
ครับ เป็นน้ำเปล่าฮะ
น้ำน้ำอะไรพี่
น้ำเปล่าครับ
น้ำเปล่าแต่ว่ามันมีแบบโซดาอะไรอย่างงี้ไหม
น้ำเปล่าฮะน้ำเปล่าครับ
แล้วมันต่างกับน้ำเปล่าแบบขวดนู้นยังไงอะ
รักโลกฮะเป็นกระป๋องอลูมิเนียมรีไซเคิลร้อยเปอร์เซ็นต์
มามามาตั้งมาสองขวด
โอ้ขอบคุณครับผม เปียกหน่อยนะครับอาจารย์
นี่ก็ปลุกแล้ว
มาแล้วคือทาง
อาจารย์ครับน้ำเปล่าไหมครับ
ไม่เหรอ
เออ ขายครับผม
ขายขาย
ถือว่าอุดหนุนลูกศิษย์ด้วยกัน
ลูกติดแล้วกัน
อุ้ยขายน้ำเปล่าก็ขายเป็นเนาะ นี่นี่ป๋องทะเท่าไหร่จ๊ะ
ก็บอกมาสิบครับผม
นี่มันน้ำเปล่าจริงนะ
น้ำเปล่าจริงๆครับลองซื้อไปชิมดูได้
โน่ ขายน้ำเปล่า
ครับผม
ครับผม
สิบบาท
ครับ
ได้ครับ
อืมขายด้วยไหมนะลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งใจเรียน Excel เลย
พรุ่งนี้ต้องสอบเลยผมตั้งใจเขียนเลย
เออ
โอ้ตรงนี้
ครับผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะผม
พรุ่งนี้เจอกันแล้ว
เขากระป๋องเขากระป๋อง
ไม่ใช่ละ เอาน้ำเปล่ามาขายให้กูทำไม มันเป็นวิชาอะไรลูก
อ่าเป็นวิชาธุรกิจและการเป็นผู้ประกอบการครับ
อ่ะ
ขอบคุณนะครับงานเงินทอนนะ
ทอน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 
เธอจะต้องเหลือไปขายสาวๆอีกไง
อาจารย์ก็สาวอยู่นะ อ
อืมื
มอีกกระป๋อง ขอบคุณนะครับอาจารย์ ขายได้แล้วขายได้แล้ว ขายได้แล้วขายได้แล้ว ขอขอถ่ายนะคนแบกนะถ่ายนะนะ
มีมีทิชชู่ไหม พี่อยากได้ทิชชู่แล้วนะ
อันนี้คือหน้าคนแบกนะชุ่มเลย
เฮ้ยบอลตั้งแต่ไอจีเธอ
แต่จี
ไม่ที่ไหนครับ
ขอขอชื่อไอจีหน่อยครับผม
ไม่มีผมไม่มี
เออขอขอชื่อเฟซได้ครับ
ฮะ
มีเบอร์ไหมครับ
ไม่ไม่ครับไม่ไม่
ขอหมดอะ
ไม่ให้เลยครับ
เออเนี่ยได้คอนเทนต์ลงช่องแล้ว ไอ้เด็กนักเด็กนักตังค์เฮียเงินหายงง อ่ะอันนี้เด็กนับตังค์นะเงินหายนะไอ้เงี้ยนี่ผิดนะ
ฮะ
นี่ถ่ายไว้ก่อนโอเคมีหลักฐานแล้ว เฮียเขตกูเดินเหนื่อยจะ มึงเอาหน้าซุกไว้ในนั้นเลยเฮียเย็นเย็นเจี๊ยบเจี๊ยบ เฮ้ยวางพักก่อนก็ได้นะเว้ย วางพักก่อนนี้ฮะอะไรชนะกัน
ขออนุญาตนะ
โอเค
ขายแล้วหน้าน้ำมาละ
ไอ้ครับความรู้สึกห่างกันเองอะ
เหนื่อย
เหนื่อยแล้วเหรอ
เหนื่อย
น้ำน้ำเปล่าสักขวดปะน้ำเปล่าสักขวดปะ
น้ำเปล่าสักขวดมาเด้อ
ให้พี่กูเอาเยอะตอนเนี้ยมันเหลือสี่ป่องเองนี่เดี๋ยวก็หมดแล้ว
เออเนี่ยใครซื้อให้เขตบ้างอะใครจะดีปะล่ะ
ขายอากรรมมาแล้ว
เออเด็กขาหักกรรมมันทำเราไว้เยอะ
เฮ้ยเด็กเด็กกลับทำน้ำไปเลย
เออ เนี่ยหาจริง เนี่ยกูได้คอนเทนต์ลงช่องแล้ว หนูดูเลย
เจอคนรู้จักอ่ะไอ้เจอคนรู้จักอ่ะ
แอคหน่อยครับแอคหน่อยครับแอคหน่อยครับ
เจอสี่ป่องเองเหี้ยพูดจริงอ่ะ
เอ้ยแอคหน่อยครับแอคหน่อยครับ ปฏิบัติการขายน้ำใกล้ๆร้านน้ำนะ
มึงไม่ขายอะไรเงี้ย
ค่อนข้างอันตรายมากฮะอาจจะไม่ได้กินน้ำไปทั้งเทอมเลย อะไรงี้ นะผู้ร่วมอุดมการณ์ฮะ
นี่เดินเดินเดินอ้อมทางนู้นครับเดินอ้อมทางนู้น
กูไม่โอ้ไม่อ้อมแล้วเฮีย
ยังไม่อ้อมอ่ะเออเดินไปขายตรงเลย โอ้ยพี่ดีพี่ดีคือว่าเดินไปดีกว่าเพื่อนไปหาคนอื่นดีกว่า ไม่ไหวนะไม่ไหวนะเดี๋ยวกูไม่ได้กินน้ำนะทั้งเทอมอ่ะ
เพื่อนเอ้ยเพื่อนห้องเพื่อนห้องมาซื้อไปเยอะยัง
เพื่อนเพื่อนเราไม่ค่อยได้ซื้อเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเป้าหมายกูเจอเป้าหมาย
เออได้เวลาเย็นเพื่อนละอีกรอบหนึ่ง
ฮะ สี่ฟองสุดท้ายครับ อ่า ใครซื้อขออะไรก็ได้จากกลุ่มนี้
โอ้โหโคตรคอนเทนต์เนี่ยมึงเอาคอนเทนต์จัดอะ น้ำสิบบาทแล้วผม
พี่บ่ายครับผม
อ้าวไหนไหนบอกหกบาทอ่ะหลอกลวงเหรอ
เออ เออสิบบาทสิบบาท
พี่บ่ายครับ
ครับ
เออเอาเอา
เออถ้าเกิดซื้อซื้อสั่งอะไรกลุ่มพวกผมได้เลยนะ
เหมาเลยก็ได้นะเหมาเลยก็ได้นะสี่สิบเอง
เอาคอนเทนต์อะ
คอนเทนต์เปล่า
คอนเทนต์เวลา
คอนเทนต์นี่
ขายขายหมดยัง ขายหมดยัง
เป็นไงบ้างครับ
กินกันหมดละ
เออเรียบร้อยดิ
ฮะหมดแล้วเหรอ
เออพวกกูก็กินกันเอง
ให้ใครอ่ะ
พี่มอสเออขอขออนุญาตผ่านกล้องฮะ
เอาป่องนะครับ
ขอบคุณมากครับผม
ไม่ต้องถ่ายผมเลยนะ
ขอบคุณคอนเทนต์
ขอให้พี่มีความสุขความเจริญ
น้ำเปล่าน้ำเปล่าขอเทนเปล่า
เออไม่สนใจอ่ะใจร้ายโว้
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ยี่สิบ
ยี่สิบ
แพงว่ะ
อีกกระป๋องไป
เหมาหมดนะ
อีกกระป๋องไปอีกกระป๋องหนึ่งเดี๋ยวไปซื้อคืนเลย
กระป๋องน้ำ
เราเปิดนะ
อ้าว
กูเลยเหนื่อยแล้วเนี่ย
มอส มาคอนเทนต์เหรอ
มึงจะคอนเทนต์อะไร
คอนเทนต์มานู่นแล้ว
มึงไปเต้นดิ
ฮะ
มึงไปเต้นดิกูถ่ายลงเลยนี่กูถ่ายลงอยู่
เออเต้นเลยหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ได้ลงช่องแล้วได้ลงช่องแล้วขอบคุณมากครับผม
พี่คนเหนื่อยอ่ะไปซื้อได้ฟุกุกูด้วย
ได้ได้ได้เดี๋ยวไปซื้อในฟุกุ
จบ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 สามป่องเลย
คอนเทนต์นะฮะขายน้ำ
ขอได้ชู้นะครับ
ยี่สิบสี่กับ <laughs> ขายน้ำยี่สิบสี่กระป๋องเสร็จแล้วนะครับ
อะไรได้ชู้ครับมีไหม
เฮ้ยเอาไปหาที่นั่งก่อนปะ
โอเคโอเค
โคตรเหนื่อยไอ้เหี้ยจริงปะเหนื่อยมากเลยตอนนี้
เฮียน้ำตาลเรามิด
แต่ไม่ได้แย่เลยนะ
เออรสชาติ
พวกกูได้ที่ล้างมือกูแล้ว
ว่ากูล้างด้วยนะ
เยี่ยมจัดการนี้ยังเย็นอ่ะ น้ำเปล่าตาอะไรครับน้ำเปล่าตาอะไรครับ
น้ำเปล่าตาจะเกกับรวมมิตรคนกินตายคนขายรอด
โอ้ย เนี่ยเลยแม่งเอาอีกเลย เฮียคำคมฟอร์มเลือนเลย เฮีย เฮียป้าเขามองป้าเขาเริ่มมองแรงกันแล้วเว้ยป้าเขามองแรงกันเว้ย
พี่น้ำแตก
เฮีย คนเดียวสามป่องอิ่มๆอ่ะ
สเกลคนหนาว
ไอ้เหี้ย
สเกลกล้าม
ไข่หมดเรียบร้อยมีติดคอตาย
ติดคอตายเฮ้ยติดคอตายต้องกินน้ำไหมเนี่ย
คอตายต้องซื้อน้ำ
เออลุงนี้กูไม่ขายพวกเด็กในฟุกุดีว่า
ผมไม่ขาย
เออพอบี ไอ้ไอ้มีบ่ไอ้ไอ้มีบ่ไหนไหนไอ้ไอ้ไอ้อยู่ไหน
ตากนี้ก็ต้องขายกันไกล ผมตัดไว้ตาก
เนี่ยนักธุรกิจคุยกัน
โอ้ยชีกินเป็นขนมเลย
เนี่ยนักธุรกิจคุยกันวะตรงเนี้ย
เออเนี่ยโอ้โหแบบผลิตภัณฑ์
คุยอะไรกันวะ
เนี่ย
นี่ผม
นี่นะนี่นะนี่นะเออ
นี่ดู
เฮ้ยมันมีมอกป่าวะ
มันแก่ทางไหนก่อนไอ้
มีมี
เฮ้ยมีออยอยู่นะมึง ว่าไม่ได้
อร่อยเหรอ
แต่ไม่ใครทำไม่กูว่ามันมอตกแน่เลยมาตรฐานกู
ไม่รู้อะ
มาตรฐาน
ไอ้เหี้ยรู้ว่าจัดอะ
มาตรฐานโรงงานออยจริงว่ะ อร่อยจังนี่ไงออย
เออว่ามีออย
อร่อย
เนี่ยได้ได้ฟุกุ
เอ้ยขอชิมไม่รู้ไม่รู้
เออให้ไปดิเอาไปดิเพื่อนหยิบไปดิ
ก็ชิมดิ
ค่อยค่อยแดกนะ
อุ้ย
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 ดึงไม่ออกอ่ะ
ยืดยืดเลยอ่ะ
ดึงไม่ออกอ่ะ เฮีย
ตรงนี้กูจะได้แดกไหมเนี่ย
ยืดยืดเลย อุ้ย
เนี่ยชิมแล้วเฮีย อืมเฮียขี้แตก ไอ้เฮีย ร้อยดิต้องโรงพยาบาลวะ มึงหกเก้าไปเฮีย
เรียกกูนึกเคี้ยวหมาก
เคี้ยวมากอ่ะ เนี่ย ยังไม่จบเลย
ได้มุกกัวอัดติดคอแต่ภาพเธอบนหน้าจออ่ะมันทำให้เราติดใจ
ไอ้อะ
เอ้ยเฮียเสี่ยว เสี่ยว ตรงนี้ไรกับสกลนะ ตรงนี้ไรกับสกลนะเฮีย
ขอนแก่นเลย
เฮ้ยเฮีย เดี๋ยวผู้ชมทางบ้านจะว่ากูเนี่ยไอ้สัตว์กูถ่ายลงยูทูบเลยเฮีย เรียบร้อยที่ช่องกูโดนลงนะ
เต็มๆอ่ะใช่ป่ะ
เออ
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
เฮ้ย
ผมเป็นก๋วยเตี๋ยวกลับแม่
หรือเปล่าไม่รู้ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ